ไม่รู้ชื่อ
โทษนะขอโทษนะ
ว่า
รายการไม่มีชื่อ
<laughs> ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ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 
นี่ถามปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
นี่บางเลนนี่คือเขาดังเรื่องแบบกุ้งพงกุ้งเผาอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม
ไม่รู้นะแต่ถ้ากุ้งสุธิดาเขาอยู่ชัยนาท ยังไงเงียบไปเลยไหม
มีแบบโถหรือว่าเป็นแบบถ้วยหรือแบบจานดีครับ
โถมึงเน่าไอ้เวร ไม่ใช่โถข้าวนะเป็นโถขี้
<laughs> สวัสดีครับ iPAN Channel ครับวันนี้ผมจะไปหาพี่ชายสุดที่รักที่แบบรักมากจริงๆคือเขาเองเขาก็รักผมนะผมรู้สึกตรงนี้ได้คือวันนี้แบบว่างไงก็เลยจะไปหาพี่เขาซะหน่อยนึงไม่รู้ว่าตอนนี้คือตื่นหรือเปล่าด้วยอันนี้ผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นสุดยอดตลกในยุคนี้เลยนะยุค 5G นี่คือไม่มีใครแบบเกินเขาอะพวกแบบคำคมเรื่องเล่าตลกตลกไม่ว่าจะเป็นมุกแบบ basic คลาสสิกหรือจนถึงแบบมุกสมัยใหม่เนี่ยคือไม่มีใครเกินเขาเลยคนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาคนนั้นคือใครปูซะใหญ่เลยกูวันนี้ผมไม่ได้บอกเขาด้วยนะบอกแค่ว่าเฮ้ยพี่ทำลายเสาร์อาทิตย์เนี่ยแต่ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวจะไปตอนไหนอะไรไงไม่บอกเลยมาดูกันว่าเขามีอาการเป็นยังไงบ้างเมื่อเจอผมหลายๆคนก็เดาน่าจะรู้ว่าคือเจอผมก็ต้องมีเขาอะเจอเขาก็ต้องมีผมอะอย่างนี้ดีกว่าคือคู่กันเลยคู่เหมือนแบบไข่กับกระเจียวที่คู่กันอะคือแยกกันไม่ออกจริงผมขอเป็นกระเจียวแล้วกันให้เขาเป็นไข่ไปคือหน้าเขาย่นเหมือนไข่ดีอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแถววัดราชประดุกไปหาผู้ชายคนนี้กันนะครับไป เอาละครับถึงแล้วนี่บ้านเขาเอาเฮ้ยเมียเขามาเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของบ้านหน่อย นี่กดโอ้เละเทะมากเลยอะไรเนี่ย
กูต้องถามมึงอะไรเนี่ย มึงไปไหนมา
<laughs> มาหาพี่ไง
มาหากูทำไมอ่ะ
สวัสดีครับพี่นาย
สวัสดีครับ
อ่ะถือก่อนเร็วแล้วอะไรอ่ะโอ้โหแล้วสภาพอะไรเนี่ย
มึงไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
ไปไหนมา กาแฟจะแปรงฟันแล้วนะ ทากาแฟ
มาหาคิดถึง
มึงไม่บอกไม่อะไรวะ
ทำรายการกัน
รายการอะไรวะ
เนี่ยทำรายการกันรายการเราสองคน
ไม่ใช่มึงรายการอะไรอยู่ๆมึงเข้ามา
ไม่รู้ชื่อยังไม่รู้ชื่อทายก่อนไม่รู้ชื่อ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ว่า
รายการไม่มีชื่อ
<laughs>
เฮ้ยขโมย
อะไร
ขโมยอ๋อไม่ใช่นี่ก็เพิ่งตื่น ลุกไม่ไหว
เหรอ
ไม่ไหว
เมื่อคืนทำอะไรลุกไม่ไหว
โอ้ยหนักเลย
เหรอ
อู้
ขนของ
โอ้ยหนักขนของ
คือจัดห้อง
เหนื่อยกว่า
จัดไหม
จัดดิ
เหรอ
ถามดิไม่เคยถามดิ เมื่อคืนจัดไหม
ไปเล่นลิเกมา
เหรอแล้วหลังจากเล่นลิเกก็
โอ้ยถึงบ้านดึกแล้วตี 1ตี 2แล้ว
ตีหนึ่งตีสอง
แล้วจัดไหม
ได้นอนไหมได้นอนกันไหม
ก็เพิ่งตื่นก็ต้องนอนดิเมื่อคืนอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ประมาณตี 3ได้ไหมเสร็จแล้วประมาณตี 3
ไม่เรานอนตี 2
อ๋อเป็นไง ไม่ได้ เขาเป็นคนอย่างนี้นะ
คนอย่างนี้ไม่รู้เรื่องพูดไปเถอะ
ครั้งที่แล้วที่ผมมาหา
เรื่องขน
คือผมว่าถามเจ๊ว่าเจ๊เนี่ยในห้องเนี่ยคือไอ้ตอนที่แบบย้ายบ้านย้ายอะไรกันเนี่ยคือของเนี่ยเยอะเยอะไหมเยอะผมก็ถามงี้ว่าเจ๊ขนเยอะไหมเจ๊แกบอกว่าเจ๊ก็ขนเยอะนะ
ก็ยังไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่รู้
อย่างที่บอกมีคนดูอย่างนี้สัก20 ล้านคนชีวิตตลกคงจะอับปาง
นี่ผมอะบอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาแบบว่าพี่ชายที่รักของผมซึ่งคือในวงการตลกเนี่ยคือเขาเนี่ยคือ number one เลยนะเป็นตลกรุ่นใหม่
ใช้คำว่า number point
เราไปทางแบบเลียแข้งเลียขาซะแล้วไม่เอาคือเป็นตลกรุ่นใหม่เป็นตลกที่แบบว่าคือถ้าสมมติหมดจากแบบหมดจากพี่หม่ำเนี่ย ก็ต้องเป็น พี่เท่งก่อน แล้วถ้าสมมติหมดจากพี่เท่ง
เป็นพี่นาย
เป็นพี่โหน่ง
ก็ยังไม่ถึงกูนะ
แต่ถ้าสมมติหมดจากแก๊งสามช่าเนี่ย
นี่แหละนี่แหละเอาแล้ว
นี่ก็ต้องเป็นแก๊งโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ก่อน
อ๋อไปชุดบอลก่อน
เป็นชุดพี่บอลก่อนพี่บอลพี่นุ้ย
2
พี่แจ๊ด
3
นักคอม
4แล้ว
หลังจากเนี้ย
หมออนาคตในวงการแล้วมั้งกูเนี่ย
อย่าเพิ่งท้อดิหลังจากเนี้ยก็คงไม่มีใครเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
นี่ ไงเอาแล้ว
<laughs> อาไทย
เลยบ้านกูไปทำไมก็ไม่รู้
แต่ถ้าหลังจากอาไทยคือวัยรุ่นเลยนะจับจ้าบเลยนะถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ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 
นี่ถามปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตับปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
นี่เป็นใครไปไม่ได้
นี่ก็ต้องเป็นพี่แล้ว
ไอบอลชิงร้อย
นั่นไง ไม่มีมุกอะไรให้กูขำเลยเวน เด็กมันยังท้ออยู่พี่เคยผ่านจุดท้อมาก่อนพี่รู้ ว่าการโดนกดดันเป็นยังไงคนเราก็ต้องผ่านจุดนั้นไป
ถูกต้องแต่ถ้าสมมติหลังจากไอบอลเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าหลังจากไอบอลเนี่ย
กูออกจากวงการแล้ว มันนานไปแล้วไอ้แปน
เดี๋ยวที่คือถ้าหลังจากไอบอลเนี่ยนะเอาตรงๆนะตรงๆนะ
เอาไปดีๆเลยอ่ะมึงก็ไปแวะไอ้เติ้ลอีก มึงแวะเติ้ลอีก มึงไปชุดพวกมึงอีก
อ่ะก็คงไม่มีใครถ้าสมมติรุ่นพวกนี้คือที่ผมกล่าวมาคือแบบหมดไปแล้ว
ก็ยัง หมดแล้ว
ก็ต้องเป็นพี่นาย เดอะคอมเมเดี้ยน
แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็
แต่กว่าพวกเขาจะแบบล้มหายตายจากกันไปไม่แน่นะว่า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องล้มหายหรอก
คือตอนนั้นพี่อาจจะตายไปก่อนพวกเขาด้วย
กูคิดงั้นแหละเพราะกว่าจะถึงกูมันหลายคนมากเลย ไปแวะไอ้เติ้ลไปแวะไอ้บอล ไปถึงกูก็พอดีแหละ
เอาเราอยากเป็นตลกซูเปอร์สตาร์หรือเปล่าล่ะ
จริงๆแล้วพี่ว่าอันนั้นมันน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรวาสนา
คือใครวัฒนา
ดาวเหนือไงลิเกพิจิตร กูพูดไปเรื่อยแหละ
ไปอาบน้ำก่อนไปเร็วไปหาอะไรกิน
มึงจะพากูไปไหน
ไปหาอะไรกิน
กูอยากอยู่บ้านแล้วเหมือนจริงๆแล้วอ่ะ
มาแล้วผมมาแล้ว
เร็วๆเร็วอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำนี่ผมไปถ่ายได้ไหมในห้องน้ำอ่ะ
ได้คนดูตกใจหรือเปล่าจะแบบเฮ้ยพี่นายขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
จริงนี่
เราอลังการ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวไม่อยากขึ้นไป
ทำไมอ่ะ
โถมันไม่สมมันชำรุด
อ้าวเป็นไรทำรุดทำไม
3 ใบแล้วเนี่ย ไม่รู้พี่ฉี่อะไรมันแตกทุกที
แล้ว
มันชำรุด 3-4 ใบนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปมันโถมันแตกพี่ไปอาบน้ำมา โอ้ยสงสัยจะต้องแตกซ้ำแตกซ้อนเงี้ยมั้งนี่ดูแล้ววันนี้
อ่ะเดี๋ยวรอพี่นายครับเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันไป ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ
กูกำลังจะ
ไม่เคยมีแขกรับเชิญคน
มึงนึกจะมาถ่ายก็ถ่ายมึงนึกจะทำอะไรก็ทำกูจะอาบน้ำ
ก็อยากดูห้องก่อน
ก็มึงเคยมาแล้วไง
อันนี้มันตู้ใหม่อ่ะใช่ไหมล่ะผมเคยเห็นไหมล่ะผมไม่เคยเห็นไปอาบน้ำนะรออยู่ทำไมเราช้าอย่างนี้เนี่ย
กูขึ้นมาไม่ถึง2 นาทีมึงตามมาแล้วคือมึงจะดูแหละ
มันนานแล้ว
2 นาทีไอ้แปน
ไป
มึงอาบน้ำ2 นาทีเสร็จเหรอ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เกงในจำไม่ได้
กางเกง
ของอะไร เดี๋ยว
สวยสวยดี ผมว่ามันสายไปแล้วเดี๋ยวผมกลับเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะมึงให้กูอาบน้ำเพื่อ
ก็ตอนแรกก็เห็นพี่ยังไม่อาบน้ำไงถูกไหม
รู้
ก็ผมยังไม่รู้ว่าพี่อาบน้ำหรือยังหรืออะไรก็ผมก็เอ้าพี่ไปอาบน้ำแต่ตอนนี้พี่อาบเสร็จแล้วผมก็รู้สึกพี่อาบเสร็จแล้วนี่หว่าเผื่อพี่จะมีธุระอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมกลับก่อนดีกว่า
มึงน่าจะคิดคำว่าพี่น่าจะมีธุระก่อนที่มึงจะมานี่แล้วมึงไม่ควรที่จะมาถึงพี่แล้วก็มาพูดกับพี่อย่างนี้
จะเอาไงเนี่ยเอาไงกับผมเนี่ย
คือตอนนี้ตัดจบเลยคือว่ากูอาบแล้วมึงต้องพากูออกไปข้างนอก แค่นั้นเอง
ผมไม่ไปดีกว่าผมกลัวพี่ไม่ว่าง
ก็ตอนนี้กูก็ว่างไงเนี่ยกูก็ว่างอยู่กูก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยกูนอนกูอยู่ดีอยู่ให้กูอาบน้ำ
แล้ว ตกลงพี่ว่างไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูถามพ่อว่าพ่อว่างวะ พ่อ
หยอกไปกินข้าวหิวแล้วเนี่ย
ต้องออกไปข้างนอกเลยไหม
กี่โมงแล้วเนี่ย
11:30
อุ้ยไปแล้ว เร็วไปทางไหนเนี่ย
มึงจะไปไหนล่ะ
ก็บางเลนไปทางไหน
เลี้ยวขวาไป
บางเลนเนี่ยคือเขาดังเรื่องแบบกุ้งพงกุ้งเผาอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม
ไม่รู้นะแต่ตะกุ้งสุธิดาเขาอยู่ชัยนาท ยังไงเงียบไปเลยไหม มึงจะเลี้ยวไปไหนอะ
แล้วเราไปไหนวะพี่
ตรงไปดิตรงไปเลยไปจับป้ายสุพรรณไว้
ไม่ทางนี้มันทะลุออกไซน้อยไง
เอ้ยจริงๆมึงก็รู้ทางไม่น่าถามกูหรอก ไปแกล้งโง่กูซะแล้วเอาให้กูโง่หนักไปอีกมุกไม่หาก็มาให้กูฉลาดบ้างดิ
ตกลงก็ยังไม่รู้นะจะไปกินอะไรเนี่ย
จริงๆพี่ search ร้านเจอแล้วนะ
เหรอมีร้านอะไรบ้าง
สมชัยเป็ดพะโล้
บางเลนมันต้องกุ้งมั้งวะพี่
มันชื่อร้านสมชัยเป็ดพะโล้แต่จริงๆมันมีกุ้ง
ชื่อเขาก็บอกว่าสมชายเป็ดพะโล้จะไปขายกุ้งพะโล้ไงล่ะ เอาที่มันเป็นกุ้ง
ร้านวันกุ้งเป็น
โอ้ยไม่เอากุ้งเป็นมันบาปอ่ะเอาแบบกุ้งที่ตายแล้วได้ไหม
ร้านกุ้งพุงกลาง
โอ้ยเชี่ยแม่งคอเลสเตอรอลสูงแน่เลยขนาดกุ้งแม่งยังพุงกลางเลย เอาแบบพอดีพอดีผมกลัวอ้วนด้วย
ร้านลุงจีนกุ้งเผา
เฮ้ยพี่น่ากลัวเดี๋ยวกุ้งแม่งมาเผาเราทำไงวะ
กลับไปแดกก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตไหม ไปไหมกลับไปแดกก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตดีกว่า
ผมอยากกินกุ้งไงอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านเลยว่าร้านแถวไหนนะ
เอาเนี่ยไปเลย
นะ
เดี๋ยวไปถึงตรงไหนก็จอดตรงนั้นแหละไปถึง้แล้ว
โอ พี่ถูกวะเนี่ยทำไมเงียบจังอะ
นี่แหละ ร้านปู่ชัยกู่เจินเจียวหนัง
ร้านปู่ชัย
ของปู่ชัย
อ่ะลงนะ
ไป ร้านผมสั่งไว้ห้ามเอาคนนั่งเลยผมจะมากินมึงดูนี่เห็นป่ะไม่มีใครนั่งเลย
เดี๋ยว ไอ้ ร้านเขาเปิดป่ะ
เปิดนี่ไงน้องแคทชี่ยังอยู่นี่เลย
แคชเชียร์สวัสดีครับเปิดไหมครับร้านเปิดไหมเปิดแล้วปิดยัง
ปิดครับ เขาเพิ่งเปิด
ปิดตอนไหน ปิด3 ทุ่มอ่ะพี่จะเอานั่งโต๊ะไหน
พี่เคลียร์ไปแล้วกล้องดูนั่นเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยผมบอกแล้วว่าห้ามใครมานั่งเลยผมไม่เอาผมต้องการจะมาถ่ายรายการนี้แล้วผมจะกินผมไม่ต้องไปนั่งริมน้ำแล้วตรงริมน้ำห้ามคนนั่งไปดูไปเดี๋ยวพาไปนั่งริมน้ำนี่พี่เตรียมน้ำให้เองแล้วมันต้องบรรยากาศอย่างนี้กินนะเข้าใจป่ะคือตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า
ในร้านเนี่ยล่มๆไม่เอาทำไมต้องไปร้อนๆเนี่ย
เราตรงไหนร้อนมึงดูดิมันต้องมีหลังคา
นี่ ก็คือนั่งกินตรงเนี้ย
นะ ตรงนี้เลย นี่นั่งเนี่ยพี่เตรียมพี่โทรแล้วอากาศดี
นี่เขามีเรียกนี่เรียกได้ไม่ใช่ไม่เขาไม่ได้กดเขาให้ปลาแล้วมันจะดังตรงนู้นแก๊กเขาจะเรียก
เหรอ จะพังนายแปน
ขอเมนูด้วยจ้าเมนู
ขอผ้าเช็ดโต๊ะแล้วก็เมนูครับ
ไม่
ใครเข้ามาอย่าไปพูดด้วยว่าเอามาแล้วเดี๋ยวเขาตบเราเขาคงน่าจะโมโหเราแหละเรามีแล้วไง
อยู่ๆก็เดินเข้ามาโวกเวกโวกเวกในร้านที่ผาย
ต้องบอกว่าบรรยากาศดีไม่ร้อนมาก
อันนี้เปิดมานานยังพี่
เปิดเมื่อเช้า
อ๋อ
เปิดเมื่อเช้า
สุ่มเลยเราแบบเจ้าแรกเป็นลูกค้ารายแรกของที่นี่
เมื่อคืนผมยังติดตามดูในโทรทัศน์ของพี่อยู่เลย
เฮ้ย
รายการนี้เนี่ย
อ๋อ
ไอ
ไอแคน
เขาไก่แคกอ่ะ อ๋อ
I can see your voice Thailand
เอากุ้งเผาดีกว่าเอาไง
สั่งเลยพี่เลี้ยงวันนี้พี่เลี้ยงกูออกมากูเป็นพี่มึงกูต้องจ่ายอยู่แล้วกูชิงพูดก่อนดีกว่า
เฮ้ยเอาเป็นปูนึ่งปูอะไรอย่างงี้ไหมพี่
มีกันเชียงปูไหม
มีแต่ฟรีสไตล์ปูได้ไหม
ได้พี่จะตายก็ได้เพราะว่าก้มหน้าไหว้ไอ้จักรหมาเนี่ยแต่กูไม่รู้เรื่องซะแล้ว
อ้าวปูชัย เอาหลานปูชัยพี่มีอะไรแนะนำมั่งเมื่อกี้ผมสั่งกุ้งไปแล้ว2 กิโลปูไปอีกโลนึงปูนึ่งเมื่อกี้ผมสั่งต้มยำรวมไหม
เฮ้ยอันนี้ถือว่าทีเด็ดนะ
มึงเพิ่งเคยมา
แต่กูโทรมาใส่เวอร์ให้มึงนะ มึงเห็นไหมกูสั่งปูใช้ห้ามรับแขกไม่มีใครนั่งเลยเห็นไหม
แล้วสั่งไปเขารู้ไหมเนี่ยว่าเรามาขอกินฟรีเนี่ย
เขาต้องรู้ดิเรามาโปรโมทให้อ่ะ เราโปรโมทให้อ่ะ
<laughs> ผมหยอกพี่ผมหยอก
ผมจ่ายตังค์
แต่มีอะไรไหม
อยู่ในร้านเขาอย่าไปหาเรื่อง
อ๋อ
พูดให้มันเป็นในทิศทางเดียวกัน มึงเห็นไหมเนี่ยว่าทางจากเนี่ยไปที่รถเนี่ย
แต่ ไกลเหมือนกัน
ระยะประมาณ7 กิโลนะ
ขับรถลงมาได้เลย
จริงป่ะ
จริงขับรถลงวนได้เลย
ไป
วนได้
วนทำไม ไปวนให้เสียเวลาทำไมอะ
แสดงว่าเป็นกิมมิคของร้านปู่ไซปู่เชิญเจียวหนัง ให้ลูกค้า
พูดร้านที่ถูกด้วยร้านปู่ชัย
ปู่ ร้านปู่ชัย
สวนอาหารและคาเฟ่
ถ้าขับเข้ามาหน้าร้านปั๊บท่านสามารถอ้อมมาหลังร้าน
เพื่อที่จะไปวน
วนรอบบ่อ
แล้วไปจอดที่เดิม
ไปจอดหน้าร้านแล้วเดินเข้ามาเพื่ออะไรวะให้หนัก
เอาหมึกนึ่งมะนาวแล้วเอาเข้ามาโถงนึง
เปลี่ยนเป็นถ้วย
มีแบบโถหรือว่าเป็นแบบถ้วยหรือแบบจานดีครับ
โถมึงเน่าไอ้เวร
ไม่ค่อยได้ล้าง
นั่นไม่ใช่โถข้าวนั่นเป็นโถขี้
โอเค
โหกับข้าว
อาหารมาแล้วครับผม มีเยอะมากเลยตอนนี้นะครับมีปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับมีขาหมูสามรสนะมีกุ้งเผามีปูนึ่งต้มยำรวมมิตร
แล้วอันนี้เลยคือเขาแถมมาให้ดู
นี่เขาเรียกว่ากุ้งชุบแป้งทอด
ซอสมะขาม
นี่อันนี้เด็ดจริง
เดี๋ยวลองกินก่อน
เด็ดจริงอร่อยจริงนะผมบอกเลย มันเด็ดตรงซอส
คือดีเลยแล้วรูดออกจากไม้แบบไม่ติดเลยอ่ะจิ้มกับซีฟู้ดหน่อย กุ้งสดมาก
สดมากสดมากจริงก็กินไปคุยกันไป
นะ
อร่อยมากด้านหลังนี่คือปู่ชัยนะครับ
ผู้ชายมาแล้ว
นี่ปู่ชัยของเรา อร่อยจริงๆเฮ้ย
สงสัยต้องสั่งกลับบ้านแล้ว
โหเป็นไง สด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 
สดยังไงวะ
ต่อยกันในจานเนี่ยสดไหมล่ะ
กุ้งสดใช่ต่อยกันทงเทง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 ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกินกันได้ปู่ชัยกูเซินเจียวหนังอร่อย
อร่อยจริง
แป้งอร่อยมากขาหมูแบบ
ขาหมูอะไรนะสามรส
สามรสแล้วกรอบ เอาเถอะคนดูเรานะร้านปู่ชัยเดินทางมานะครับจากกรุงเทพก็คือจับเส้นบางเลนไว้เลยหาแล้วหาเรื่อยร้านปู่เลยจะอยู่ซ้ายมือเด่นเป็นสง่า
ลองชิมดูต้มยำคือรวมมิตร
กุ้งหอยปูปลาไม่มีตักให้กูนี่มาเป็นมะกรูดพริกมะเขือเทศมึงเป็นพี่บุคคลที่ไว้ใจอะไรไม่ได้กูพูดจริงกูตักเองดีกว่าเดี๋ยวกูอยากกินเดี๋ยวกูเดินไป
อะไรที่ยังไม่ชิมเฮ้ยปูพี่จัดปูดิ
จัดปู
จัดปูเลย เป็นไงเด็ดนะ
ชอบไหมล่ะ
อะไรเนี่ย
ต้องบอกกูทำอะไรอ่ะ
กัดปู
ก็เนี่ยจัดให้แล้วไง
คนละจัดหมายถึงกินอ่ะ
อ๋อ นึกว่าให้จัดให้เรียงเราจะตกใจ
ไม่ใช่โหช้อนใหญ่เลย
ต้องบอกกันเลยว่ากระดอปูนะกินไม่ได้นะฮะกระดองปูนะกินไม่ได้นะฮะโอ้ยกินยากจังเลย
กระดองปู นี่ ซีฟู้ดนะ
กันเชียงก็ต้องกินกับปูแต่ถ้ากันชายต้องไปโหนกระแส
โอ้โหนี่สัตว์เอ้ยปวดคอเฮ้ยพี่ลองลิเกฟังหน่อยดิ
ได้ดิ
เอาแบบเป็นกรตลกก็ได้
เมื่อคืนผมฝันประหลาด
ตะหิงหิงหิงตะ
ฝันว่าพายเรือมาด
ตะตะหิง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 ตะตะตะหิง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 ตะ
เข้าไปในคลองพังหวย ฝันว่า
ตะตะติงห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 ิงตะหิงตะหิง
ปกติดนตรีมันจะเบามากทีนี้กูไปเอาเด่นซะแล้วคนก็ไม่ฟังกูสิมึงเอาให้มันแบบพอดีพอดีพอดีดิ
อันดีๆนะดีๆ
มึงเอาดีๆไม่กูกลัวดีอยู่แล้วมึงเอาดีๆ
โอเคมา
เมื่อคืนผมฝันละประหลาด
ตะติงทิง
ฝันว่าพายเรือมา
ตะติงทิง
เข้าไปในคลองพังหวย
ทิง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 
ฝันว่าอาบน้ำ
ทิงทิงทิง
ถูกปลาปะกระเป้ากัด
ขวย
ตำรวย
เต งเตงเตงต่อย
ตุงตาทิ้งใจใบไม้ทิ้ง
ไฟละไม่ม้อยแดงโลแทงอะแดงแทงละแดงแทงแทง
อาบะแตงจะบอยแวงแวงประมาณนี้ไป
อ่ะ กินเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
อร่อยนะอร่อยมากเลยอร่อยจนแบบว่าซื้อกลับด้วยซื้อกลับไหม
อร่อย ซื้อกลับไปฝากเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่
เมื่อกี้พี่สั่งอะไรไป
สั่งกุ้งมาอีก2 โล
โอ้โห
ขาหมู3 รส
อืม
แล้วก็กุ้งซอสมะขาม ต้มยำ
โอ้โห
ปวดฟันเหรอ
เปล่า
แล้วซีทำไมอ่ะ
แบบชอบไงชอบใจแบบเวลาสั่งไปเยอะเลย
เราอร่อยแล้วก็ต้องให้คนที่บ้านอร่อยด้วย
ก็วันนี้มีแค่นี้แหละคือชวนมากินข้าวพามากินข้าวแล้วครั้งหน้าอาจจะไปที่ไหนก็
ไม่มีอะไรหรอก แค่นั้นเอง คุณต้องไปอีกเหรอ
ไปดิเอารายการเรา
อ๋อเหรอ
มีนายก็ต้องมีแปนมีแปนก็ต้องมีนาย
มีแฟนก็ต้องมีนาย
ครั้งหน้าไปไหนดีอะไม่รู้
ไม่รู้แล้วแต่
ก็คอมเมนต์มาอยากให้
อย่าถามว่าไปไหนถามว่ามึงมาเมื่อไหร่กูยังไม่รู้เลย
นะพี่ก็เตรียมรับดีๆแล้วกัน
โอ้ย
ครั้งหน้าอยากให้เราไปที่ไหนนะก็พิมพ์คอมเมนต์กันมา
ครับ เอาเดี๋ยวจะไปให้
เดี๋ยวไปให้
รู้มีร้านอาหารไหนบอกแหม ยอดพุ่งเลยยังมารีวิวร้านให้หน่อยสิล่ะ
อยู่กันแค่เนี้ยจะตะโกนทำไมนี่แสบหูมากเนี่ย
มีคนเสียงดังเอาไปร้านนี้แบบว่าโอ้โหไอ้นายแปนไปโอ้โหร้านปู่ชัยยอดเข้าทะลักทลายถล่มทะเล นี่อยากให้มาร้านนี้มากจัง
ทำไมอยากให้มาทำไมอ่ะ
อยากให้มายอดถล่มทลายทะลักทะเล
จริงๆเลย
ครับผม
อ่ะร้องแบบร้องลิเกส่งท้ายนิดนึงให้คนมากดไลค์กดแชร์หน่อยรายการนี้ยังไม่มีชื่อรายการนะ
โอเค ช่วยกันกดไลค์กดแชร์
นิ่ง
แต่นี่แน่แม่
<laughs> แต่นี่แน่คืออะไร
มันไปแชร์ซะแล้วไง
<laughs>
มันก็จะร้องยากก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกันเดี๋ยว คลิปหน้า จะจดมา เดี๋ยวกูจดมาอันนี้มันคลิปสดเนี่ยกูเลยไปออกแต่นี่แน่
ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ก็ได้ไง
ก็สึกไปร้องแชร์ซะทีหลังแล้วอ่ะโอ้ไม่ได้คิดนะ เดี๋ยวเขาบอกทำแล้วต้องคิดก่อนนะว่ากันไป
โอเคครั้งหน้าอยากให้เราสองคนไปที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์
ตัดนิ่ง
แต่นี่แน่แม่จ๋าอย่ามัวเชิญแชร์เลยนะ
ตัดนิ่ง
ช่วยกันมากดไลค์
ตัดแทง
ถ้าหากว่าท่านไม่กด
ปึ้ง
ผมจะโกรธท่านทำไม
เตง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 
ทิ้งปะโททิ้ง
เตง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 
เดทิ้งโททิ้ง เดทิ้งเท
เอาจนได้
เอาจนได้